เขามาพบกันกับ ทีมที่จะไปสามคนอูกระแตมารวมเป็นห้าคน ไปยืนอยู่หน้า พญายักษ์ พญายักษ์นี้ เป็นเพื่อนของ ทศกัณฐ์นะ พญายักษ์ที่ เดี๋ยวนะ มีชื่อด้วยนะ มาระ อัศกันมั้ง ถูกต้องครับ พญาอัศกันมาลาครับ พญาอัศกันมาราสูร พญายักษ์นี้เป็นพญายักษ์กายสีม่วงคุณจำสีนี้ให้ดีก่อนแล้วกัน พญายักษ์กายสีม่วงผมพูดอย่างนี้ก่อน พญายักษ์อัศกันมาราสูรเนี่ยได้รับพรจากพระอิศวรคือพระศิวะเจ้า ว่า ด้วยการบำเพ็ญตบะเดชะ หากพญายักษ์นี้ถูกตัดแขน จะงอกขึ้นมาเป็นกายหนึ่งแล้วแขนก็กลับงอกเหมือนเก่าตัดแขนที่ข้างแขนนั้นงอกเป็นกายหนึ่งแล้วก็ แขนนี้ก็งอกเหมือนเก่าตัดชิ้นไหนก็ช่างจะงอกขึ้นเป็นกองทัพ คณะศัตรู จึงเอาชนะต่อพญาอัศกันมาลาสูรไม่ได้เลยเพราะ ยิ่งตัดยิ่งแตก ยิ่งจะฆ่าให้ตายยิ่งโตครับ บอกเฮ้ยนี่มันเหมือนพันธกิจวันนี้เลยเนี่ย งั้นเราถ่ายภาพหน้าพญาอัศกันมาราสูรดีกว่า ว่าหากแม้นพญายักษ์ อัศกันมาราสูรจะมีดวงจิตที่รับรู้ด้วยทิพยญาณจริง ก็ขอให้พลังเติบโตของสายบุญเรา ธรรมปัญญาแข็งแกร่งและเติบโตยิ่งขึ้นด้วยบุญที่ใช่ด้วยคนที่ใช่ด้วยใจที่ใช่ศรัทธาที่ใช่ศีลที่ใช่จาคะที่ใช่และปัญญาที่ใช่ขอจงมาเจอกัน พลังงานดีมากครับแล้วเราก็ล่ำลาอุกระแตเข้าไปว่าของเราผ่านหมดละ เตรียมตัวนะอุพรุ่งนี้เจอกันกระแตรักษาการที่ประเทศไทยสองสามีภรรยานี่เขาแบ่งงานกันเต็มที่ คุณทั้งหลาย อาจารย์ก็พาหนูแหม่มทะลุเข้าไปในเกียรติในฮะหนูแหม่มก็เป็นเหมือนน้องสาวคนหนึ่ง เธอเป็นน้องสาว ตุ้มตุ้ยที่ มีบุญบารมีความเชื่อมโยงที่บอกว่า เป็นน้องที่น่ารักข้ามภพชาติเอางี้แล้วกัน พูดคำเดียว นี่นะกายสีออกม่วงๆฟ้าๆเป็นอย่างนี้นะ กายจะเป็นสีอย่างนี้ สีโทนๆนี้ ม่วงแก้มฟ้า ครั้นแล้ว พอทะลุตรง immigration เข้าไปเนาะ เราก็ได้เห็นสิ่งที่เรียกว่า นารายณ์อวตารครับ จะเป็นปางของกูรมาวตารก็คือที่ เมื่อเหล่าเทวดาและยักษ์ตกลงกันจะกวนเกษียรสมุทรทะเลน้ำนมอันพระนารายณ์ประทับอยู่บนพญาอนันตนาคราช ตัดสินใจเอาเขาพระสุเมรุเป็นไม้กวนครับ เอาพญาอนันตนาคราชเป็นสาย ชักรอก แล้วก็ ให้เทวดานั้นอยู่ที่ทางหางพญายักษ์ พญาอสูรอยู่ทางหัว ผัดกันดึงกวนไปกวนมาเกิด กระแสกัมปนาทขนาดใหญ่ปรากฏเขาพระสุเมรุไม่อาจต้านทานแรงนั้นได้ครับ กำลังจะดิ่งลงครับพระนารายณ์อวตารจึงแปลงร่างเป็นเต่ายักษ์ลงไปหนุนครับไปหนุนให้เสาของเขาพระสุเมรุนั้นตั้งตรงได้แล้วก็เกิดการกวนเกษียรสมุทร ให้เกิดเป็นการบังเกิดของของวิเศษ โคสุภราชเกิดขึ้นได้กลายเป็นพาหนะทรงของพระอิศวร ได้พระอาทิตย์กับพระจันทร์ได้พระจันทร์ไปเป็นปิ่นปักผมของพระศิวะ ได้พระลักษมีขึ้นมาเป็นชายาของพระนารายณ์ ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ของวิเศษขึ้นมาเยอะ เพื่อรอก่อนรอการปรากฏของของวิเศษสูงสุดเรียกว่าน้ำอมฤตครับ น้ำอมฤตเนี่ย ก็คือน้ำที่มีคุณวิเศษมากว่าหากผู้ใดได้ดื่มย่อมเป็นอมตะไม่ตาย เหล่าเทวดานั้นชาญฉลาดอยู่ข้างหางนาคไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่พวกอสูรที่อยู่หัวนาคนั้นนาคนั้นได้รับความเจ็บปวดมากก็พ่นพิษอย่างรุนแรงปวดแสบปวดร้อนทุรนทุรายกันครับ เหล่าเทวดาจึงไปต่อแถวกันแจกน้ำอมฤต มีอสูรตนหนึ่งชื่อว่าราหู มองเห็นว่า พวกเทวดากำลังกินน้ำอมฤตจะหมดอยู่แล้วพวกอสูรกำลังนอนบาดเจ็บอยู่ ตนจึงแปลงร่างเป็นเทวดาบ้างไปต่อแถว ครั้นแล้วไปต่อแถวอยู่ใกล้ๆนั้นมีพระอาทิตย์กับพระจันทร์ต่อแถวกันอยู่ตรงนั้น พระอาทิตย์กับพระจันทร์ก็เล็งเห็นว่านี่มันทำไมเป็นเทวดายังไงเนี่ยมีเงา เทวดาต้องไม่มีเงา นี่ต้องเป็นอสูรแปลงเป็นร่าง ร่างเทวดามาแน่จึงส่งซิกไปให้พระนารายณ์ส่งจักรเพชรมาตัดร่างครับ ตัด จักรเพชรของพระนารายณ์ตัดร่างของราหูฉับลงครับราหูไม่ตายเพราะดื่มน้ำอมฤตไปแล้วครึ่งกายครับ สูญเสียไปเฉพาะกายส่วนล่างราหูจึงมีภาพลักษณ์ของการที่นำพญานาคราชมาต่อส่วนล่างครึ่งบนเป็นยักษ์ครึ่งล่างเป็นนาคก็คือราหู และทุกครั้ง ที่ราหูเห็นพระอาทิตย์และพระจันทร์เมื่อไหร่ก็จะเข้าอมทันที จึงเรียกว่าราหูอมจันทร์ราหูอมอาทิตย์หรือสุริยุปราคาจันทรุปราคานั่นเอง เป็นตำนานครับของภารตะ เล่ากันมาเป็นพันๆปี ในอินเดีย แล้วก็กระจายไปทั่วโลก ในหมู่ของคนที่ ศึกษาในวรรณกรรม คุณทั้งหลาย ในประเทศไทยนั้นจึงได้ตั้ง องค์พระนารายณ์นั้น ไว้ที่สนามบินสุวรรณภูมิอันเป็นเหมือนกับ ประตูเข้าเมืองของประเทศไทย และเป็นประตูส่งกลับ ก็คือว่า เมื่อได้เห็นพระนารายณ์ที่ใด จึงได้เห็นเหมือนกับพระมหากษัตริย์ด้วยความเชื่อว่า พระมหากษัตริย์ทั้งหลายสืบวงมาจากพระนารายณ์อันเป็นพระพิษณุหรือวิษณุคือเทพสูงสุด แล้วก็ อวตารมาเป็นพระรามเมื่อตอนเป็นพระรามนั้น เป็นกษัตริย์ไงครับ พระรามนั้นมีกรุงเมืองหลวงที่ชื่อว่า อโยธยาศรีรามเทพนคร จึงได้มีคตินิยมว่า หากแม้นพระมหากษัตริย์ ได้ เสด็จผ่านพิภพขึ้นครองราชสมบัติ ก็จะเป็นวงของพระรามโดยแท้ นามของพระมหากษัตริย์ในราชจักรีวงศ์จะมีคำว่าพระรามาธิบดี อยู่นำหน้าก็คือพระรามาธิบดีที่หนึ่งพระรามาธิบดีที่สองพระรามาธิบดีที่สามไล่มาจนถึงพระรามาธิบดีที่สิบในรัชกาลปัจจุบัน เมื่อจะนำพระนามไปตั้งเป็นชื่อสะพานก็จะเป็นสะพานพระรามเก้าสะพานพระรามแปดสะพานพระรามเจ็ดอย่างนี้ และจะมีตัวย่อเป็นลามาครับ R A M A ลามาแล้วก็มีลำดับหมายเลข ลามา the first ลามา the second ลามา the third ลามา the fifth ลามา the sixth ลามา the seventh ลามา the nine King Rama nine รัชกาลที่เก้า นารายณ์อวตารจึงปรากฏเกิดอย่างสว่างไสวอยู่ครับคุณทั้งหลายครับพระองค์ก็มีกายสีม่วงครับ เป็นกายสีม่วงที่สว่างไสว เหนือเหตุของความดับทุกข์ประทับอยู่บนกูกูรมาวตารคือเต่าที่หนุนอยู่ที่พระบาทนะครับคุณเห็นเต่าไหมเนี่ย ตรงนี้นะดำๆตรงนี้นะ โอเค แล้วไงอาจารย์ พอดีว่า อาจารย์เป็นคนที่ คิดหลักด้วยอิทัปปัจจยตาเก่งคือการเชื่อมโยงสรรพสิ่งนะครับ เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้จึงเกิดเพราะสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มีเพราะสิ่งนี้ดับสิ่งนี้จึงดับ จากภูมิปัญญาที่อาจารย์สั่งสมมา จึงรู้ว่า ถามเขาว่าก๊อดอันดับหนึ่งในใจคุณเป็นใครอาจารย์ชอบถามคนอินเดียเพราะเขามีก๊อดเป็นพันๆองค์เป็นล้านๆองค์ เขาบอกว่า บางคนก็นับถือพระชีวะคือพระศิวะ แต่ผมนับถือพระ วิษณุ ที่หนึ่ง อาจารย์ก็เวทกันแล้ว สองนามนี้พอๆกัน ก็คือตรีมูรตินั่นแหละ พระ พรหมสร้าง พระ นารายณ์รักษา พระศิวะทำลาย และพระพรหมก็สร้างใหม่ เฮ้ย นี่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนี่ exactly correct ครับ มันมีความเกี่ยวเนื่องกันบางประการของความเชื่อฮินดูกับความเชื่อพุทธ มันกลมกลืนกันอยู่ ในที่สุดตำนานของนารายณ์อวตารจึงได้มีการกำหนดว่าปางที่เก้าของพระนารายณ์นั้นได้อวตารมาเป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า <laughs> เป็นเหตุให้สุดท้าย ศาสนาพุทธในอินเดียที่สูญหายไปก็เพราะเขาบอกว่าก็นับถือฮินดูก็ได้ ได้พระนารายณ์ด้วยได้พระพุทธเจ้าด้วย อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง ถ้าคิดในแง่ไม่ดีก็นี่ไงทำให้ศาสนาพุทธเสื่อมสูญ แต่อาจารย์เป็นคนคิดบวกคิดมีพลัง อาจารย์คิดบอกว่า keyword นี้คือสุดยอด ยามใดที่ฉันเจอคนฮินดูที่ไหน ฉันจะเคารพพระศิพระศิวะพระนารายณ์เขาด้วย โดยบอกว่าเราเป็น Buddhist แต่เราเคารพในทวยเทพที่เป็นเทพที่ ทรงพระคุณต่อโลกมนุษย์ แม้พระนารายณ์ยังอวตารเป็นพุทธาได้ด้วย ก็ถือว่าเป็นความเชื่อมโยงของสองศาสนาที่กลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวกัน เราเป็นเพื่อนกันนะ สาธุอย่างนี้นะ happy ครับ ทำให้อยู่ได้อย่างตลอดรอดฝั่งบนแดนอินเดียมา ประคองตัวมาได้เป็นอย่างดีมีเพื่อนมากมายก็เพราะอย่างนี้ เราไม่ดูแคลนความเชื่อใคร ไม่ดูถูกความคิดใคร ให้เกียรติซึ่งกันและกัน และเคารพในคุณค่าความเป็นมนุษย์ ไม่ทำลายความเชื่อใคร และไม่ทำลายความหวังใคร เพราะนั้นอาจเป็นความหวังสุดท้ายที่เขามีครับ อาจารย์จึงไปตั้งจิตที่หน้าพระศิวะนี้แล้วครูส้มแอบถ่ายได้นะ อาจารย์ไม่ได้บอกอะไรใครทั้งสิ้นอ่ะ แต่อาจารย์ตั้งจิตว่า ข้าแต่องค์พระวิษณุพระวิษณุเทพ ผู้เป็นเทพสูงสุด ในดินแดนมหาภารตะ สาธารณรัฐอินเดีย ข้าพุทธเจ้า จักไปสร้างบุญบารมีในแดนพุทธภูมินี้ คือดินแดนพุทธคยาดินแดนราชคฤห์และเส้นทางที่เกี่ยวข้อง เป็นดินแดนในปกครองในใต้บารมีของพระองค์ ในไพร่พลของผู้คนที่ศรัทธาในพระองค์ และ กระแสบุญบารมีของเทวาพิทักษ์แห่งพระองค์ ขอตั้งจิตรวมลงว่าปัญหาใด เหตุใดการใดความขัดข้องใด ที่ปรากฏเกิดอยู่นี้ หากแม้นข้าพเจ้าจะมีบุญ กระทำให้สำเร็จได้ ในการบูชาพระศาสดาด้วยมหาประทีป จำนวนนับหมื่นดวงหลายหมื่นดวง ก็ขอให้พระวิษณุเทพนั้นเปิดทางเกื้อกูลโปรดอนุเคราะห์เมตตา ให้ข้าพุทธเจ้า ได้กระทำกิจนั้นให้สำเร็จ ด้วยบุญบารมีที่ธรรมปัญญากระทำมา จะมากน้อยเพียงใดนับจากอดีตปัจจุบันอนาคต ขอถวายเป็นมหาเทวบูชาแด่องค์พระวิษณุเทพ ผู้เป็นองค์อวตาร ในปางที่เก้าเป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยความเชื่อมโยงเกื้อกูลนั้นขอความเป็นกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมจงก่อเกิดทุกสายบุญกุศลทุกต้นบุญทุกอภิสัมมามหาเศรษฐีขอจงได้ยินเสียงนี้และช่วยกันในทุกแรง ด้วยเทอญสาธุ ก็ตั้งจิตอย่างนี้ครับ เป็นการตั้งจิตที่เหตุและเกื้อกูลให้เกียรติ เดินเลี้ยวซ้ายผ่านประตูไปสักหน่อยหนึ่งแค่นั้นแหละ ก็ไปเจอร้านอาหาร นั่งทานข้าวกันสามคน พอทานได้สักครึ่งหนึ่งอ่ะ กำลังจะกำลังจะอิ่มพอดีโทรศัพท์จากอินเดียเข้าทันที อาจารย์ everything okay everything okay what does it mean okay เวลาใครบอกข่าวดีอย่าเพิ่งดีใจคุณอย่าเพิ่งไปตื่นเต้นตามข่าวเขารับฟังให้หมดก่อน อะไรโอเคบ้าง โปรเจกต์โอเคทีมงานโอเค budget โอเค add-on โอเคสิ่งที่อาจารย์ offer โอเค แล้วก็ อินเดีย ดีใจนะ ที่จะได้ทำงานกับอาจารย์ long long time เราบอกว่า เพราะอาจารย์ทำงานกับทุกคนอาจารย์ไม่เคยเห็นว่าใครเป็นลูกน้องหรือใครอยู่ใน lower level แต่อาจารย์บอกว่าทุกคนเป็น equality มีความเสมอภาคกันในทำงานแค่ต่างกันที่หน้าที่ แต่เรามีคุณค่าของความเป็นคนเท่ากันทั้งหมดและคนของธรรมปัญญาทุกคนจะไม่ดูถูกใครไม่ดูถูกคนไม่ดูหมิ่นคนคนธรรมปัญญาแท้จะทำงานนี้ให้สำเร็จทุกคนแม้อาจารย์มากันสามคน แต่หอบพลานุภาพของคนอีกนับสิบนับร้อยนับหมื่นนับพันคน ที่อยู่ข้างหลัง ทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต จะไปสร้างบุญ อยู่เข้าใจใช่ไหม หากแม้อาจารย์ spend money สร้างบุญคนเดียวอาจารย์ก็ทำได้ แต่มันจะมีประโยชน์อะไรเล่าที่อาจารย์จะสร้างบุญแบบนั้น เพื่อทำให้เป็นบุญของคนคนเดียว บุญของธรรมปัญญาจะเป็นบุญรวมเป็นบุญเกื้อกูลเป็นบุญเชื่อมโยงเปิดโอกาสให้คนที่มีทั้งปัจจัยน้อยปัจจัยมากหรือไม่มีปัจจัยสามารถร่วมบุญกันได้ และทำกันได้อย่าง take action คำที่คุณลอยกล่าวเมื่อกี้จึงจึงตรึงใจมากใครๆก็พูดได้ศรัทธาพระพุทธเจ้าทำสิพิสูจน์ให้เห็นสิ ปรากฏรูปขึ้นมาสิให้โลกธาตุเห็นสิไม่ใช่ทำเฉพาะตัวรู้คนเดียว ของอาจารย์ได้เชิญข่าวสำนักต่างๆยูทูบเบอร์ everybody มาเลี้ยงดูปูเสือเขาอย่างดีสื่อสารไปกับโลกมนุษย์นะ แล้วข่าวแจกตอนนี้เขากำลังรออาจารย์เขียนข่าวภาษาอังกฤษ เขาจะไปลงสื่อสากลให้อีก ในเนื่องในเดือน มาฆปุรณมีนี้ มันยังอยู่ในวีคนี้อยู่อาจารย์ก็กลับมาพักเหนื่อย ประมาณหนึ่งคืนแล้วพรุ่งนี้ก็เขียนข่าวให้เขาละ ข่าวนี้จะไปตีพิมพ์ที่ไหนอีกบ้างในออนไลน์ออฟไลน์ ก็ไม่เป็นไร จะมีคนอ่านหนึ่งคนห้าคนสิบคนก็ไม่เป็นไรแต่ทุกอย่างได้ทำสำเร็จแล้วครับ แต่ทุกอย่างได้ทำสำเร็จแล้ว ธรรมปัญญา นึกเสียงถึงมนต์รถใช่ไหมธรรมปัญญาไม่ได้ไม่มีไม่มีไม่ได้ไม่ได้ต้องได้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ครับ แม้น ทุกตัวทุกตนที่ปรามาสที่ดูถูกจะไม่ช่วยไม่อะไร ก็สำเร็จนะ ก็สำเร็จ เพราะเราไม่ได้อยู่ด้วยพลังลบนั้นนะ เราอยู่ด้วยพลังบวกคนมีจิตบวกจึงมา คนกล้าทำจึงมาครับ นั่งกินกาแฟอยู่ในคาเฟ่ ที่พุทธคยา มีคำกล่าวของฝรั่ง ที่เขาไปเขียนในการสรุปบอกว่า all every teaching of the Lord Buddha is no fear ครับ เขาบอกว่า หากจะสรุปรวมธรรมะของพระพุทธเจ้าทั้งหมด ให้เป็นคำคำเดียว เขาบอกว่ามันคือคำว่า อย่ากลัวคือให้เรากล้าครับ ถ้าพระพุทธเจ้าไม่กล้าจะเสด็จออกจากวังได้ไหม ถ้าพระพุทธเจ้าไม่กล้าจะบำเพ็ญทุกขกิยาได้ไหม ถ้าพระพุทธเจ้าไม่กล้าจะเอาชนะพญามารในคืนนั้นได้ไหมถ้าพระพุทธเจ้าไม่กล้าจะเอาชนะ ปัญจวัคคีย์ได้ไหมถ้าพระพุทธเจ้าไม่กล้าจะเอาชนะอุรุเวลากัสสปะพญานาคเหล่านั้นได้ไหม มารผจญกี่ครั้ง ก็เพราะความกล้าหาญของพระองค์ประกอบลงได้ทำจึงชนะ เราจึงอยู่กันด้วย no fear คือความกล้า กล้าหาญกล้าทำกล้าคิด กล้าสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ เราจึงไม่ทำบุญแบบแอบซ่อนประกาศให้โลกนี้รู้ให้รู้ว่าทำอะไร ทำไปทำไม ที่ไหนจะจุดประทีปเราก็โมทนาทั้งสิ้น แต่ของเราขอจุดเป็นพุทธศิลป์บนแผ่นดินให้แม่พระธรณีนี้รับรู้เป็นพยาน จุดโดยพุทธบริษัทสี่ภิกษุครับภิกษุณีไม่มีมีแม่ชีมาแทน อุบาสกมีครับอุบาสิกามีครับ และเป็นอุบาสกอุบาสิกาจากหลายดินแดนด้วยทิเบตอินเดียไทยเนปาลอะไรต่างๆแม่ครัวคนงานคนขับรถรปภได้โอกาสหมดทุกชนชั้นบอกทุกคน everybody we come to light up the candle for the Lord Buddha on มาฆบูชา two thousand twenty-five and Buddhist era two thousand five hundred sixty-eight ทำสำเร็จแล้วครับ สาธุครับ จริงไหมคุณ มันใช่นะคุณที่เขาเขียนนะตรงร้านกาแฟ นั่งรออู้อยู่ไง นั่งอ่านคำ all the teaching of the Buddha if conclude in one word no fear ครับ ถ้าผมไม่กล้าทำโครงการนี้ ก็พังตั้งแต่ต้น ทำมาจนจะบินแล้วปัญหายังไม่หมด <laughs> ขนาดจุดเทียนเสร็จแล้วปัญหายังมาแต่เป็นปัญหาเรื่องอื่นนะ ก็ผ่านมาได้คุณ มันจะผ่านไม่ได้ยังไงวะ อาจารย์ไปทั้งที อะไรควรจ่ายจ่าย อะไรควรทำทำ อะไรไม่ควรจ่ายก็ไม่ต้องจ่าย อะไรที่เป็นสิ่งดีทำ ไปนะ ปั๊บ เราตามรอยเจ้าเจ้าคุณทองยอดใช่ไหม จุดแรกที่ไปครับ ไปไหนครับ คุณเห็นในไลน์แล้ว ภูริปาโลครับ เพื่อไปกราบรูปเจ้าคุณอาจารย์ สมเด็จพระธีรยานมุนี สมเด็จพระสุเมธาธิบดี พระเทพโพธิวิเทศ อดีตเจ้าวาด อดีตหัวหน้าคณะพระธรรมทูตไทยในอินเดีย กราบพระปู่ชีวกาโกมารพัฒน์ให้แข็งแรงเออก็กลับมายังไม่ไอนะ หวังว่าคงไม่ไอ รอบนี้ครูส้มควบคุมอย่างมากในการใส่แมส แล้วก็เอาเครื่องฟอกอากาศส่วนตัวไปด้วย พอไปครับ คุณอ๋อมอาจารย์ด็อกเตอร์มาได้ไง อ๋อมตามดูตั้งแต่ อาจารย์อะไปหาหลวงพ่อบุญทรงอะท่านเป็นพระดีมากนะ หลวงพ่อบุญทรงวัดมหาธาตุเหรอครับค่ะโอ้เดี๋ยวเดือนหน้าก็มาครับโอ้ยดีจังเลยอาจารย์ อาจารย์พาครอบครัวสร้างบุญอะอ๋อมอยู่ที่ร้านที่ภูริปาโลอ๋อมก็ดู เราบอกโมทนาบุญกับคุณอ๋อมนะ มาวันนี้มาสนับสนุนมาเชื่อมโยง มาเกื้อกูล อันไหนช่วยได้ก็ช่วยเลยเต็มที่ งั้นขอบอกบุญเลยนะคะ ได้เลยครับ สร้างลิฟต์โรงพยาบาลอยู่ค่ะ ลิฟต์ขนผู้ป่วยใช้ประมาณล้านกว่าเจ้าค่ะ ก็พระอาจารย์เจ้าวาดก็บอกบุญละเนี่ยมีต่อในร่มแล้วค่ะครูส้มก็จะไปต่อนะ เอ้าทำไมมันมีแต่แบงค์พันเนี่ยคุณอ๋อมโอ้แบงค์ร้อยก็มีค่ะครูส้มบอกไม่เป็นไรค่ะเปิดด้วยแบงค์พันเลยกันเปิดแบงค์พันแล้วคุณที่อยู่หน้าไลฟ์คุณก็เติมกันนะครูส้มก็ไปเย็บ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 แล้วก็ใครจะต่อบุญอีกก็เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนั้นแต่ว่าเปิดไปแล้วเปิดไปแล้ว คืออย่างนี้คุณปัจจัยจากเราอะมันอาจจะไม่ใช่ตัวลิฟต์ทั้งร้านหรอกแต่มันอาจจะเป็นประตูไงคุณ มันอาจจะเป็นสายเคเบิลเป็นปุ่มกดเป็นพื้นลิฟต์ เป็นขอบลิฟต์เป็น security ซึ่งลิฟต์หนึ่งตัวจะขาดอะไรไปสักอย่างไม่ได้ไงมีทุกอย่างขาดสายเคเบิลก็เป็นลิฟต์ไม่ได้ <laughs> มีแต่สายเคเบิลไม่มีประตูคุณกล้าขึ้นไหมล่ะขนผู้ป่วยอยู่เทออกมาอย่างนี้ทำไง ดังนั้นคุณที่ยินเสียงธรรมผมอยู่นะ เดี๋ยว กองบุญนี้หนูแหม่มเสร็จประทีปแล้วหนูแหม่มดูแล ให้หนูแหม่มดูแลกองบุญลิป ภูริปาโลนะ กองบุญลิปภูริปาโล ก็ ให้หนูแหม่มให้คนโอนเข้าพร้อมเพย์หนูแหม่มอะไรหนูแหม่มแจ้งแล้วกันคำให้คำให้พี่กระแตช่วยเขียนนะให้หนูแหม่มดูแล ส่วนนี้พอเขาเป็นเทพธิดาแห่งดวงประทีปเขาเสร็จแล้ว จริงๆหนูแหม่มก็เหนื่อยมากนะแต่เขาไม่คนไม่พูด แต่เรารู้ว่าเขาปิดดิข้างในแต่เขาก็เหนื่อยมากเราก็เลยมานั่งกินข้าวกันเมื่อกี้ก็ happy จะบอกเขาพูดเหมือนกัน อยู่อยู่เคียงข้างและสร้างบุญกับอาจารย์คุณดูสิ เขามาถึงบ้านอะ ถึงธรรมปัญญาสถานอะข้าวทิพย์ข้าวธรรมอะที่พวกเขาเป็นต้นบุญก็มาถึงนะ อันนี้ของมหาสังฆทานสามเดือนสามเราจะไปที่วัดโบสถ์ปทุมธานีนะครับเพราะว่าได้กราบขอโอกาสพระราชเจติยาภิบาลท่านเจ้าวาดไว้แล้วครับเดี๋ยวผมจะ confirm อีกทีหนึ่ง พอดีโทรไปหาท่านท่านจะไม่ค่อยสะดวกท่านเป็นพระผู้ใหญ่ ก็ เดี๋ยวผมจะหาโอกาสไปพบอีกครั้งหนึ่งเพื่อเพื่อ confirm นะครับวันสองวันนี้แหละเดี๋ยวไปจัดการให้ ก็กองบุญลิภูริภูริปาโล ได้เท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรครับเติมไปก่อนก็เติมหลายๆรอบเติมไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เสร็จ ไม่ใช่เราคนเดียวเมื่อไหร่ ภูริปาโลมีคนเข้าคนออกจำนวนมากแต่ต้องเป็นคนไทยนะ คนอินเดียเข้าไปเฉยๆไม่ได้ Security สูงมาก ก็บอกบุญตรงนี้แล้วก็มีคนฝากซื้อยาอะไรต่างๆมากมายก็เพราะผมก็ให้ลูกน้องนะไปจัดการมาแล้ววันนี้วันนี้ก็ให้ลูกน้องไปอีกสองรอบนะลูกน้องผมไป ลูกน้องชาวอินเดียไปหามาบอกว่าอาจารย์ทำบุญทำบุญทำบุญผมชอบทำบุญ จึงได้เป็นลูกน้องเราได้นะ เป็นทีมเราได้เป็นทีมเราดีกว่าใช้คำว่าทีมเราดีกว่าเป็นทีมเราได้อยู่ในอินเดีย ก็ นะ คืออะไรฮะ ร่วมบุญธรรมปัญญา เอาแบ่งเป็นลิฟต์ด้วยสาธุครับมาเติมเต็มกองบุญกลางนะครับ อย่าให้ปัจจัยเราพร่องให้เราเรืองรองด้วยกระแสบุญคุณเห็นผมทำบุญแล้วว่า สร้างเหตุให้ปรากฏ ทุกที่ครับ ลิฟต์ภูริปาโลแล้วจากนั้นเราจึงได้ออกไปที่เมตตาพุทธาราม อ๋อกองบุญกลางธรรมปัญญาไงเติมบุญธรรมปัญญานะขอจงเกิดเป็นบุญต่อบุญเป็นทุนต่อทุนเป็นสมบัติต่อสมบัติให้ท่านต้นบุญนะคุณเทวีเพียโคตรที่นำส่งปัจจัยมาในค่ำคืนนี้ในคืนที่เราประกาศบุญเรียกว่าบุญทันทีบุญทันใจจงเกิดเป็นบุญทันใดให้เกิดเป็นมหาสมบัติอัศจรรย์ตักไม่พร่องเป็นเงินไหลนองเป็นทองไหลมาให้อยากจะสร้างบุญบารมีเกื้อกูลผู้ใดก็ขอให้มีปัจจัยทรัพย์เกิดขึ้นมาทันทีทันใจทันเหตุทันการทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อเทินครับสาธุครับแม้น่าไปเปิดตำหนักเนาะ พวก พวกป้าๆที่เขาเป็น เอฟ ซี เขาบอกว่าอาจารย์อวยพรดีกว่าพระอีกบางทีบอกเอ้าบางทีพระท่านเป็นสายปฏิบัติไงท่านไม่ได้เป็นสายอวยพรอาจารย์เป็นอาจารย์เป็นสายพูดด้วยนำเสนอด้วยอาจารย์ก็ผสมผสานได้ไง นั่นแหละบางทีก็อยากให้ท่านอวยพรยาวๆเหมือนอาจารย์บ้าง อย่าไปอยากสิ พรนั้นมันเกิดตั้งแต่บุญอ่ะ ป้าทำแล้วป้าสบายใจไหมสบายใจ แล้วดีไหมดีนั่นแหละพรแล้วป้า เหรออาจารย์พูดอย่างนี้ก็ดีอ้าวขอให้ความดีและความงามที่เกิดขึ้นในใจป้าเกิดเป็นพรเป็นกุศลอันประเสริฐปัจจัยไม่สำคัญเท่าโอกาสนะคุณป้าปัจจัยไม่สำคัญเท่าโอกาสเพราะถวายปัจจัยเท่าไหร่มันก็ถวายกันได้แต่ถ้าไม่มีโอกาสในการทำก็ทำไม่ได้ เมื่อได้มีโอกาสป้าจึงได้ทำนั่นแหละคือจึงเป็นโอกาสของความสำคัญในการสร้างบุญบารมีป้ายังมีชีวิตวันนี้ป้าจึงสร้างบุญนี้ได้ป้าไม่มีชีวิตแล้วใครจะสร้างบุญให้ป้าทำด้วยตัวเองดีที่สุดนะป้าขอความประเสริฐและความสูงสุดความเป็นมงคลในการทำบุญด้วยตัวเองจงเกิดกับป้าทุกภพทุกชาติไปโอสาธุครับ ก็นั่นแหละ